สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาประกอบนะคะ ชิ้นส่วนพวงมาลัยเข้าให้เป็นพวงเดียวกันนะคะ อุปกรณ์นะคะก็ มีชิ้นงานนะคะที่เราถักไว้หลาย ๆ EP นะคะ มีตัวพวงนะคะ มีดอกจำปี มีดอกรักนะคะกลีบเลี้ยงดอกกุหลาบ แล้วก็ดอกกุหลาบนะคะ อุปกรณ์ชิ้นต่อไปนะคะที่มีเสริมเข้ามานะคะ ก็ มีกรรไกรไฟแช็กนะคะ ด้ายเย็บผ้านะคะ แล้วก็เข็ม แล้วก็ลูกปัดนะคะ ลูกปัดประมาณ2ลูก ใช้ลูกเดียวก็ได้นะคะ แล้วตัวต่อไปก็คือริบบิ้นนะคะ ริบบิ้นจะใช้เป็นริบบิ้นผ้าธรรมดาก็ได้ หรือว่าจะใช้แบบนี้ก็ได้นะคะ ได้หมดนะ ถ้าเราอยากทำเป็นสองขา สองขาเหมือนพวงมาลัยไหว้พระเนี่ยก็คือ เรา ต้องใช้ปริมาณที่ยาวกว่านี้นะคะ ยาวกว่านี้ ตัวนี้นะคะคือ เป็นการประหยัดนะคะ ประหยัดริบบิ้นก็คือ ตัวนี้นะคะ พี่นางจะทำแค่โบนะคะ แล้วส่วนตัวห้อยเราจะถักเป็นโซ่นะคะ แล้วก็มีดอกไม้ตรงนี้นะคะ หน้าตางานที่ได้ก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาประกอบงานเข้าหากันค่ะ เริ่มงานนะคะ เราจะเริ่มที่ดอกจำปีนะคะ เป็นดอกแรกนะคะ ให้เรา เอาไหมนะคะ สีแดงก็ได้ สีเขียวก็ได้ แล้วก็สีขาวก็ได้นะคะ เป็นสีที่มีอยู่ในพวงอยู่แล้วนะ ก็ยาวพอสมควรนะคะ เพราะว่าเราจะเอาร้อยตั้งแต่ข้างล่างขึ้นข้างบนนะคะ ข้างล่างขึ้นข้างบน ก็ให้เราสอดเข้าไปที่ ใจกลางดอกนะคะ ใจกลางดอก เวลาเราสอดเข้าไปเนี่ย ให้เราทำปมใหญ่นิดนึงนะคะ ปมใหญ่นิดนึง ขมวดปมใหญ่แล้วนะ แล้วทีนี้เราก็ใช้เข็มนะคะ สอดเข้าไป ช่วงกลางดอกให้โผล่ขึ้นมาข้างบน ตรงกลางดอกตรงนี้ กลางขั้วนะคะ แบบนี้นะคะ ยาวนิดนึงนะคะ ก็เราเผื่อไหมไว้นะคะ ไม่ต้องยาวขนาดของพี่นางก็ได้นะ เราจะ สอดแบบนี้นะคะ ทั้งหมด3อันนะ 3เส้นนะคะ ก็คือ3ดอกนะคะ3ดอกนี้นะคะ พอเราร้อยตัวนี้เข้านะ พี่นางลืมบอกก็คือเราต้องเอาตัวดอกรักนะคะร้อยเข้าไปด้วย ให้อยู่ในลักษณะแบบนี้นะคะ อย่างละดอกนะคะ ทำทั้งหมด3พวงนะคะ อันนี้นะคะเป็นอันสุดท้าย เราได้ทั้งหมด3พวงแล้วนะคะอันนี้ถอดออกเลยก็ได้พอเราได้ทั้งหมด3พวงแล้วนะเราก็จับ3พวงนะเข้ามาอยู่ด้วยกัน3พวงเข้ามาอยู่ด้วยกันนะคะทีนี้เราจับ เราจะเอาเส้นตรงนี้นะคะ สอดเข้าไป ในเข็ม ตัวนี้นะคะต้องใช้เข็มที่สามารถใช้กับ ตัวไหมพรมนะคะ สอดเข้าทีละเส้นก็ได้นะคะ พอเราได้แล้วนะคะเดี๋ยวเราค่อยจับให้เขาเท่ากันนะ ทีนี้นะคะเราก็จะ ใช้ตัวดอกกุหลาบนะคะ ดอกกุหลาบก็คือดอกนี้นะคะ ดอกนี้นะคะพี่นางจะยังไม่ใส่ตัว กลีบเลี้ยงติดเข้าไปนะคะ ก็จะใส่ทีหลังถ้าคนไหนอยากให้ตัวกลีบเลี้ยงเขาติดอยู่กับตัว ดอกกุหลาบนะคะแนะนำให้ใช้ได้นะคะกับเข็มสอยได้นะคะหรือว่าเราจะใช้เป็นปืนกาวนะคะ ยิงนะคะติดก็ได้นะคะแต่ตัวนี้พี่นางไม่ได้ใช้อะไรเลยนะก็คือ ร้อยเข้าไปธรรมดานะคะตรงนี้นะ สอดเข้าไปตรงกลางเลยค่ะ ทะลุขึ้นมาข้างบนนะ ให้โผล่ขึ้นมาข้างบน จะได้ในลักษณะแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะใส่กลีบเลี้ยงที่เราเตรียมไว้นะที่เราถักเตรียมไว้นะคะ เอาด้านที่ผิดนะคะคว่ำลง แบบนี้นะคะ งานเขาก็จะอยู่ในลักษณะแบบนี้ นะคะ ตัวนี้นะคะดอกกุหลาบกลีบนี้นะคะก็คือพี่นางไม่ได้ทำปุ่มข้างบนไว้นะถ้าเราอยากทำปุ่มก็คือคลิปตัวที่พาถักนะคะจะมีนะคะพอเราร้อยตัวนี้เสร็จนะคะเราจะเอาตัวพวง ตัวนี้นะคะเข้ามา ให้เราเอาด้านที่กลีบดอกพุดเนี่ยหงายขึ้นไป นะคะก็คือตัวที่ เราสุดงานนะคะนี่ตัวนี้ก็คือตัวที่เราเริ่มต้นให้เราสอดเข็มเข้าไปตรงกลางเลย จะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะ ต่อไปนะคะเราใส่กลีบเลี้ยง อีกหนึ่งอันที่เราเตรียมไว้ ทีนี้นะคะเราจะเอาด้านที่ถูกเนี่ยคว่ำลงแบบนี้ นะคะสอดเข้าไป ร้อยเข้าไป ต่อนะคะต่อด้วยดอกกุหลาบ ใช้เข็มนะคะแทงลงไปตรงกลางดอกเลย ให้โผล่ขึ้นมา แล้วก็จับให้เขาอยู่ที่นะคะอยู่ที่ โทษนะคะ อย่างที่บอกนะคะถ้าต้องการให้งานเขาติดใช้กาวนะคะหรือว่าใช้เข็มสอยก็ได้นะคะสอยเข้าไป นี่หน้าตางานที่เราได้ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ข้างล่างนะคะเราก็ดึง ตัวพูดผิดนะคะไอ ตัวขาเขาเนี่ยขาจำปีเนี่ยก็คืออุบะนะคะดึงให้อยู่ในระดับเดียวกันก่อนที่เราจะมัดงานนะคะมัดงานตรงนี้นะ ทีนี้นะคะตรงนี้มันมี3เส้นใช่ไหมคะให้เราดึงออกมาสักเส้น2เส้นก็ได้นะคะ สมมุติเราดึงออกมา1เส้นในเข็มจะมี2เส้นอย่างนี้ใช่ไหมคะทีนี้นะคะเราจะเอาตัวเนี้ยเป็นตัวยึดเพื่อที่จะไม่ให้ดอกตรงเนี้ย ตรงปุ่มเขาเนี่ยที่เราร้อยมาทั้งหมดหลุดออกจากกันนะคะ ให้เรา ใช้ตัวนี้นะคะ ร้อยเข้าไปนะคะ บังคับงานนิดนึงนะกดงานนิดนึงนะคะร้อยเข้าไปตรงช่วงกีบ ตรงนี้นะคะ สักหนึ่งรอบ แบบนี้นะคะ ดึงขึ้นมา ดึงขึ้นมานะคะเราจะใช้ตัวนี้เป็นตัว ยึดนะคะตอนที่เรามัดนะคะ พอเราได้แล้วนะ นะคะเราก็เอา3เส้นเนี่ย มัดเข้าหากันนะคะมัดเข้าหากัน มัดแน่นๆนะตรงนี้เอา ให้อยู่ในระดับเดียวกันก่อนนะแล้วเราก็มัด นะคะ มัดสัก3ทบก็ได้นะคะ แล้วทีนี้เราก็ตัดออกนะคะตัดออก หน้าตางานที่ได้จะอยู่อย่างนี้นะคะต่อไปนะคะเราจะมาทำ ตัว อะไรนะตัวไอโซ่นะคะโซ่ ของพวงมาลัยตัวนี้นะคะ เริ่มงานนะคะไขว้ไหม ในลักษณะนี้นะคะใช้เข็มสอดเข้าไปในห่วงควักไหมลอดผ่านขึ้นมา ล็อกด้วยโซ่1ถัก 8x นะคะหรือคอทอทั้งหมด8ครั้ง1 2 3 4 5 6 7 8นะคะ รูดปิดชิ้นงาน แล้วก็ เชื่อมต่องานนะคะที่ หลักแรกนะคะ ถักเป็นตัวสีหรือรอหอนั่นเอง แล้วผ่านเข้ามา หลังจากนั้นนะคะให้ถักโซ่3โซ่3เสร็จแล้วนะคะ ให้ลง ลงหลักเดิมตรงนี้นะคะ พอ1คอนะคะทั้งหมด2หลัก1 2นะคะ พอครบ2เสร็จแล้วหลักถัดไป เหมือนกันนะคะถักพอ1คออีก2หลัก ในหลักเดียวกัน2ครั้งนะคะ ปิดด้วยโซ่3ลงมาที่เดิมนะคะก็คือตรงช่องที่เราถักไปเมื่อกี้นะ ล้อหอนะคะหรือตัว C ลอดผ่าน จะได้กลีบแบบนี้ นะคะถัดไป นะคะให้ย้ายห่วงตรงนี้เลื่อนมาในหลักถัดไป ดึงเป็นตัว C หรือรอหอ โซ่3โซ่3เสร็จแล้วนะคะถักพอ1คอในหลักโซ่3เมื่อกี้นะ2ครั้ง ในหลักเดียวกัน เห็นไหมคะ ถัดไปในหลักถัดไปนะคะ พอ1คอนะคะ2หลัก2ครั้งในหลักเดียวกัน โซ่3ปิดกลีบนี้นะคะ ตรงหลักที่เราถักพอ1คอมา2ครั้งเมื่อกี้นะ เป็นตัว C ลอดผ่านนะคะ แล้วก็เลื่อนในช่องถัดไปเป็นตัว C โซ่3นะคะแล้วเราก็ถักกลีบตรงนี้จะมีทั้งหมด4กลีบนะคะ พอเราปิดกลีบสุดท้ายเสร็จนะคะเราก็ รอหอนะคะตรงที่ข้ามตรงนี้1ครั้ง ทีนี้นะคะให้เราถักโซ่นะคะก็คือครึ่งหนึ่งก็คือเส้นหนึ่งเนี่ยตรงนี้ นะคะแต่เราจะยังไม่ตัดไหมนะพอเราทำได้ตามความยาวตรงนี้เสร็จแล้วนะคะเราจะยังไม่ตัดไหม นะคะก็เราถักไปสัก40โซ่50โซ่ก็แล้วแต่เรานะคะถักไปเรื่อยๆนะ ความยาวนะคะแล้วแต่เรา ความยาวตรงนี้ไม่ใช่2เส้นนะคะคือเส้นเดียว แต่ยังไม่ต้องตัดไหมนะถักไปเรื่อยๆนะคะ เวลาเราถักนะคะให้เรานับไปด้วยนะคะของพี่นางได้ทั้งหมด70นะคะ70นี่คือฝั่งเดียวนะ เส้นเดียวนะคะทีนี้หยิบงานขึ้นมา นะคะขอโทษนะคะ พอหยิบงานขึ้นมานะคะเราจะใช้ตัวนี้นะเกี่ยว ระหว่าง2กลีบตรงนี้นะคะ กลีบแรกนะคะ เป็นตัวล็อกให้ตัวสายเขาอยู่นะ ล็อกเข้ามา พอล็อกเสร็จแล้วนะคะย้ายมาอีกกีบหนึ่ง ย้ายมาอีกกีบหนึ่ง ตรงไหนก็ได้นะคะล็อกอีกทีหนึ่งนะคะ ล็อกให้ตัวพวงตัวนี้เขาอยู่นะคะ พอเราจะล็อกกี่เส้นก็ได้นะพอเราล็อกอยู่เสร็จแล้วนะคะให้เราถักไปตามจำนวนที่เรานับมาก็คือให้เท่ากับข้างนี้นะของพี่นาง70โซ่ก็ต้องถักไปอีก70โซ่ค่ะ พอเราถักมาตามจำนวนที่เรานับไว้นะ ของอีกฝั่งหนึ่งนะคะของอีกเส้นหนึ่งให้เราจับไหมในลักษณะแบบนี้นะไม่ต้องกว้างมากนะคะ แล้วก็ควัก ลอดผ่านเข้ามา ล็อกด้วยโซ่หนึ่งหน้าตางานจะเป็นอย่างนี้นะ ทีนี้นะคะ2เส้นจะอยู่ฝั่งนี้ เส้นหนึ่งจะอยู่ฝั่งนี้นะคะให้เราถักคอทอนะคะทั้งหมด8ครั้ง รอบตรงนี้นะ1 2 3นะคะ4 4เสร็จแล้วข้ามมา5 6 7 8นะคะ พอครบ8เชื่อมต่อที่หลักแรก ไม่งงนะคะ บางทีมันมองไม่ค่อยเห็นนะเพราะว่าเป็นสีขาวนะคะสะท้อนแสงควักเป็นตัวสีลอดผ่าน จะได้ห่วงแบบนี้นะคะห่วงแบบนี้นะ ต่อไปนะคะเราก็ถักกลีบเหมือนเดิมเลยขึ้นโซ่3แล้วเราก็พอ1คอนะคะลงในหลักที่เราขึ้นโซ่3ตัวที่เราเชื่อมขึ้นมาเนี่ย2ครั้ง ถัดไปโซ่นี้นะคะ พอ1คออีก2ครั้งลงในหลักเดียวกัน โซ่3ปิดกลีบนะคะตรงท้ายตรงที่เราจิ้ม พอ1คอขึ้นมานะคะเป็นตัว C 1กลีบนะคะดูใหม่อีก1ครั้งนะ ข้ามนะคะให้เลื่อนห่วงมาอีกช่องหนึ่งเป็นตัว C แบบนี้ โซ่3พอ1คอ2ครั้งลงในหลักเดียวกัน หลักที่ขึ้นโซ่3มานะ ไปอีก1โซ่ข้างๆกันถักพอ1คออีก2หลัก โซ่3ลงไปในช่องเดียวกันเพื่อปิดกลีบนะคะ กลีบถัดไปเราก็เลื่อนห่วงนะคะถักให้ได้4กลีบค่ะ สุดท้ายนะคะก็เอาโซ่3นะปิดกลีบในช่องเดียวกัน แบบนี้นะคะ แล้วก็เลื่อนมาอีกห่วงหนึ่ง ดึง ส่วนหนึ่งนะคะแล้วก็ตัดไหมได้เลยนะคะ ก็เหลือไว้เผื่อเก็บนิดนึง เวลาเราเก็บนะคะเก็บปลายไหม ก็ให้เก็บหลังชิ้นงานตรงนี้ก็ได้นะคะเก็บสอดเข็ม ควักไหมนะคะลอดผ่าน งานนะคะถ้ามีขนอย่างที่บอกถ้าเราไม่ชอบให้งานมีขนนะคะก็แนะนำไฟแช็กนะคะลน พี่นางจะไม่ลนให้ดูนะลนเองเลยนะคะ ก็ลน เบาๆนะคะผ่านๆ อย่าแช่นานนะคะไม่งั้นจะทำให้งานเขาไหม้นะคะไหม้ เก็บปลายไหมนะคะทั้งสองดอกเลย แล้วแน่ใจว่าอยู่แล้วเราก็ตัดออกเลยนะคะทั้งสองฝั่งนะ ตัวนี้พี่นางยังไม่ได้เก็บก็เก็บให้เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำโบด้วยกัน เสร็จแล้วนะคะตัวพวงนะคะ อย่างนี้นะคะต่อไปนะคะที่เราจะทำก็คือจะทำโบนะคะก็คือโบติดตรงนี้นะคะถ้าคนไหนอยากได้ริบบิ้นทั้งอันเลยนะคะก็ไม่ต้องถักตัวนี้นะ ใช้ตัวริบบิ้นนะคะเย็บเข้ากับตรงนี้แล้วก็ทำโบนะคะโบตัวนี้นะคะทำง่ายๆนะ ไม่ยากอย่างที่คิดนะคะ หยิบริบบิ้นนะคะขึ้นมานะคะ จับให้ถูกด้านนะคะทีนี้นะคะจับเวลาจับริบบิ้นนะคะ เวลาเราจับริบบิ้นนะคะเราก็จะ จับในลักษณะแบบนี้นะคะบิดเขานิดนึงไม่อยู่ในแนวตรงแบบนี้นะคะจับบิดนิดนึงบิดอย่างนี้ นะคะ อันน้อยอันใหญ่ก็แล้วแต่เรานะคะจับบิดในลักษณะแบบนี้ พอเราจับได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะฝั่งนี้ เราจับมา ไขว้มาทางนี้ทบอยู่ข้างบนนะคะ โบน้อยโบใหญ่ขึ้นอยู่กับมือเรานะดูใหม่อีกหนึ่งครั้งนะคะจับให้อยู่ในลักษณะแบบนี้ บิดนิดนึง บิดเฉียงนิดนึงในลักษณะแบบนี้นะคะ อีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกัน จับพาดขึ้นมานะคะ ดูนะจับพาดขึ้นมาในด้านที่ยาวนะคะ เราก็จับให้เขาเอียงแบบนี้นะคะ ต่อไป อีกอันนึงนะคะ ให้เราพลิกตัวนี้นะคะคว่ำมาข้างล่าง นะคะตัวนี้ เราจะเอาไขว้ไปข้างหลัง แบบนี้นะคะ ไขว้นะ จับให้เขาอยู่เฉียงๆแบบนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ย นะคะ หมุนงานหมุนงานนะคะหมุนงาน หมุนงานแบบนี้นะคะให้อยู่ในลักษณะแบบนี้ ฝั่งนี้นะคะ พาดขึ้นมาข้างบน ค่อยๆทำนะคะ ตรงนี้นะ จับดีๆนะคะ ไม่งั้นหลุดนะ ทีนี้เราก็จับให้เขาเข้าหากัน จะอยู่ในลักษณะแบบนี้ นะคะ พอเรามัดเนี่ยเราค่อยตัดนะคะ ตัดแล้วค่อยจับทรงนะคะ จับเขาให้อยู่ในลักษณะแบบนี้ ทีนี้นะคะ ต่อนะคะ ให้หยิบด้ายขึ้นมา ได้นะคะ ถ้ามีสีเหลืองก็ใช้สีเหลืองนะคะ ปลายไหมฝั่งนี้นะคะ เหลือไว้เยอะนิดนึงนะคะ ไว้เป็นตัวมัดนะ จับนะคะ พาดมัดนะคะ พันนะคะ ก็คือพันก่อนแล้วเราค่อยมัด พันตรงกลางนะคะ หลายๆรอบตึงๆนิดนึง แบบนี้นะคะ พอเราคิดว่าอยู่แล้วนะ ฝั่งนี้เราก็จะเหลือไว้นะคะ เหลือเราตัดเลย ตัดเหลือไว้ด้วยนะคะ ทีนี้เราก็มัดนะ มัดงานนะคะ เราจะมัดงาน มัดตรงนี้นะคะ ข้างหลังงานนะ สัก 2-3 ทบค่ะ พอเรามัดเขาอยู่เสร็จแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะ เราตัดเลยก็ได้ ตัดให้อยู่เฉียงในลักษณะแบบเดียวกันนะคะ ฝั่งซ้ายฝั่งขวา กรรไกรพี่นางไม่ค่อยเข้านะ อย่างนี้นะคะ ในลักษณะแบบนี้ นะคะ ทีนี้นะคะเราจะเอาตัว มุกเนี่ยมาใส่ นะคะ ถ้าเข็มตัวที่เราถักเนี่ย สอดเข้าไปไม่ได้นะคะ สอดเข้าไปไม่ได้อย่างนี้นะเดี๋ยวโทษนะคะ ถ้าสอดเข้าไปไม่ได้ของพี่นางจะเข็มเล็กใช่ไหมสอดเข้าไปได้ นะคะ ถ้าสอดเข้าไปไม่ได้แนะนำให้ใช้เข็มนะคะ เข็มเย็บผ้านะคะ เป็นตัวช่วย ตัวนี้นะคะ พี่นางก็จะควักเข้ามา ใส่เม็ดเดียวก็ได้นะ หรือ2เม็ดก็ได้นะคะ พอเราได้1เม็ดเสร็จแล้ว เราจะใส่อีก1อันนะคะ ก็ให้ทำเหมือนกันเลย ควักลอดผ่านเข้ามา มุกตัวสีขาวของพี่นางหมดนะ ขาวมุกหมด ก็เลยเอาสีด้านใส่นะคะ แบบนี้นะ นะคะ ถ้าเราไม่อยากให้เขาเลื่อนนะ ตอนแรกเนี่ย ตรงเนี้ยเราล็อกไว้ก่อนก็ได้ นะคะ ตัวนี้นะ ควักได้นะคะ เข้ามา ถ้าเราไม่อยากให้เขาเลื่อนนะ ควักได้เข้ามาก่อน แล้วก็ดึงนะคะ ดึงขึ้นมา นะคะ เห็นนะ สงสัยพี่นางเกี่ยวเส้นผิด นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ค่อยใส่อีก1เม็ดเข้าไป แล้วเราก็ล็อกอีกทีนึง ล็อกให้เขาอยู่กับตัวได้นะคะ ค่อยๆทำนะตรงนี้นะ ถ้าเรามัดไม่ดีหลุดนะคะ หลุดนะ เขาก็จะล็อกอยู่แบบนี้นะคะ ล็อกอยู่แบบนี้นะ ทีนี้นะคะ เราก็เอาตัวด้ายเขาเนี่ยไปมัดข้างหลังตรงนี้ค่ะ ก็เป็นอันว่าเราได้โบแล้วนะคะ โบแล้วนะ ทีนี้นะคะ เราจะเอาตัวนี้นะคะ เย็บติดเข้าตรงนี้ นะคะ เย็บติดตรงนี้ ปลายตรงนี้นะคะ ยังเหลืออยู่นะคะ ถ้าไม่เหลือให้ร้อยใหม่นะคะ ถ้าเหลือก็คือเอาตัวนี้ ถ้าไม่ใช้เข็มเย็บผ้า เราจะใช้เป็นเข็มตัวนี้ก็ได้นะคะ ก็ร้อยเข็มเข้าไป ก็ไม่ใช่ร้อยเข็มนะคะ ร้อยด้ายนะ ร้อยด้ายเข้าไป เราก็จับตัวงานเข้ามานะคะ จับตัวงานเข้ามา ทีนี้นะคะ ระดับตรงนี้นะ เราจะเอาอยู่ขนาดไหนก็แล้วแต่เรานะคะ แล้วแต่เรานะ ของเรา เดี๋ยวดูกะดูก่อนนะ กะดู อย่างของพี่นางจะเอาไว้ตรงนี้ เพื่อโชว์โบนะคะ ก็ให้เราเย็บตรงนี้ เย็บร้อยเข้าไปเลยนะคะ สองเส้นนะ สองเส้นนะคะ เย็บ หลุดนะคะ หลุด เย็บนะคะ เย็บตรงนี้ เย็บตรงนี้นะ หลายๆทบนะคะ พออยู่แล้วนะคะ เราก็ตัดปลายนะคะ ปลายด้ายนะคะ ออก อย่างที่บอกนะคะ ถ้าไม่อยากให้งานเป็นขนนะคะ ใช้ไฟแช็กนะคะ เป็นตัวช่วยลนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ หน้าตาที่ได้ออกมาประมาณนี้ เสร็จแล้วนะคะ ผลงานชิ้นนี้นะคะ พี่นางตั้งใจนำเสนอเลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์นะคะ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้มีคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ คลิปหน้าพี่นางจะถักอะไร เดี๋ยวเรามารอชมกัน อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ คลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ